เอาดีๆเอาสวยๆงามๆอ่ะอีกรอบนึงดิ แล้วเวลายูเทิร์นจำด้วยนะว่าข้ามไปแล้วให้เหยียบคลัตช์ไม่ใช่ไปปล่อยคลัตช์คืนนะรถชนนะ
จ้า จ้า
ถ้าข้ามไปแล้วพี่ไปปล่อยคลัตช์อะรถชนแน่นอน ข้ามไปแล้วต้องเบรกลึกอีกแหละหัวทิ่มอีกแล้วเดี๋ยวเขาดูนะหมุนพวงมาลัยดังอึดๆอีก เปลี่ยนเกียร์ แล้วมันต้องเบรกหัวทิ่มขนาดนั้นนะฝั่งเนี้ย เออเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม กึกกึกอย่างนี้เลยนะหน้ารถอ่ะ
เออ ที่ที่เราเบรกหัวทิ่มใช่ไหม
หน้ารถมันก็นี่หน้ารถมันแกว่งอย่างนี้เลยกึกกึกอย่างนี้เลย
จ้า
ก็เบรกแรงไงก็บอกว่าอย่าเบรกแรงเอ๊ะ
อ๋อ ผลมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
จ้า
จ้า
แล้วฝั่งนู้นเป็นไหมล่ะตอนเบรกเบาๆอ่ะ
ไม่มีไม่เป็นไม่กึกกึก
เออแล้วอันเนี้ยรู้ตัวเบรกเบาๆค่ะหรือมันเผลอเบรกแรงไปรีบปล่อยค่ะรีบปล่อยออกเลย ปล่อยออกแล้วแตะใหม่เบาๆอ้าว ดูดีๆดูดีๆรอบสุดท้ายแล้ว นี่หันมองทางขวาเออไม่มองเลยหัวรถล่ะ มองสิ เอออ่ะเสร็จแล้วก็มามองหัวรถพอหัวรถถึงเลนซ้ายแล้วเนี่ยถึงไหล่ทางแล้ว
จ้า
เอออ่ะนี่ดูอย่างเงี้ยคืน คืนคืนคืนต่อเนื่องค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนต่อเนื่องมาเข้าซ้ายไปไป เออไปนี่คืนมาให้มันอยู่เลนนี้แล้วเห็นไหมรถเราอ่ะนิ่งไว้ก่อนถ้าเรายังคืนไม่ทันนะเรายังไม่เก่งอ่ะ
จ้า
อย่างน้อยมันไม่วิ่งอ่ะ
เราอย่า
ดีกว่ามันวิ่งออก
จ้า
เออ เพราะว่าอะไรเราอยู่ไหลทางอันนี้เขาเรียกไหลทางนะคะที่เราวิ่งอยู่เนี่ยไหลทาง
อืม จ้า
รถเขาวิ่งกันสองเลนบนอันนี้ไหลทาง เรายูเทิร์นข้ามมาแล้วมันนิ่งอยู่ฝั่งนี้ได้ไม่เป็นไรขออย่างเดียวอย่าออกขวาไปอย่าเอาหัวโผล่ให้เขาชน
จ้า
จ้า นี่คือความปลอดภัยนะคะยูเทิร์นแบบปลอดภัยอ่ะ เวลาเราหัดอ่ะ เปลี่ยนเกียร์ เดี๋ยวเวลาเก่งกว่านี้มันก็วิ่งไปเหมือนเพนนั่นแหละวิ่งไปไปคืนไปออกไปอะไรก็แล้วแต่ไปอย่างนั้นแหละ เก่งแล้วก็อีกเรื่องนึงอันนี้หมายถึงยังไม่เก่งนะคะทำแบบนี้ได้แบบนั้นไม่ได้นะอย่างงู้นอย่างนี้ คนเก่งแล้วกับคนไม่เก่งจะให้ขับเหมือนกันไม่ได้นะคะ มันไม่เหมือนนะเอาความปลอดภัยเป็นหลักค่ะ รอไว้นะแล้วพี่ดู พี่มองข้างหน้า ปล่อยมือหลวมนะปล่อยมือหลวมหลวมขึ้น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 ค่ะโอเคชิดซ้ายไว้ก่อนคืนมาดิหยุดทำไมล่ะ ยิ่งรู้ว่าตัวเองอ่ะคล่อมเส้นอ่ะยิ่งต้องเออคืนให้ไวไปไปต่อเปิดสัญญาณไฟขวาค่ะ มองขวาขวาว่าง อ่าแตะคันเร่งไป เออ ปรับหน้ารถให้ตรงก่อนอย่ารีบเปลี่ยนเกียร์อย่าลากคันเร่งเยอะนะคะ โอเคเปลี่ยนเกียร์สวยๆค่ะ จ้าไป เดี๋ยวถ่ายให้ดูในรถมั่งนะคะ จ้ะไป ให้อยู่ในเลนเราไว้ประคองไว้ประคองอันดับแรกเอามือขวามือขวาขึ้นมาประคองมือขวา พอ ประคองไปทีละนิด อ่าถ้าถ้าคิดว่ามันอยู่ในเลนแล้วพอจับไว้ จับไว้นะจับไว้นะจ๊ะจับไว้เห็นไหมตรงไหม
ตรงค่ะ
อ้าวขึ้นค่อยๆเนิบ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 จ้าเอาไปตรงไป ไปเอาเนี่ยออกซ้ายมาแล้วเนี่ยไปเร็ว ระวังรถแซงทางซ้ายเด้
ค่ะ
เออ
หมดสัวเลย
เออ <laughs> นางเอก ตายตอนจบ จะกลับบ้านอยู่แล้วเนี่ยเออขับไปดี ชะลอเอาดีๆ อืม เก็บคลัตช์สุดแต่เบรกปรับหน้ารถให้ตรงแล้วปรับดึงดึงซ้ายออกเดี๋ยวชนดึง ไม่พอก็หมุนเอออย่าไปเกาะไว้นะอีพวงมาลัยนี่เอาไปประคองตรง จ้าตรงแล้วไป ตรงทางแล้วไป ค่อยๆเออแปลกไหมฝั่งนู้นอ่ะชอบไหลเร็วแล้วไปจอดจึ๊ก แต่ฝั่งเนี้ยค่อยๆไปได้เออ ให้เลยช้าไปเปล่าเอาดีๆแล้ว อ่ะชะลอ เบรกเบาๆจ้าพอ ไป
อืม
เป็นเกียร์หนึ่ง เออเก่งมากไป ค่อยๆหมุนสวยๆด้วยนะ คลายกลับนิดนึงเออนี่ตัวอย่างนะคะหมุนสุดให้คลายกลับนิดนึงว่างไหมคะ
ว่างค่ะ
ว่างป่ะจ้ะ ปล่อยคลัตช์ ปล่อยคลัตช์ทีเดียวปล่อยคลัตช์เราเลี้ยงคลัตช์ไว้ค่ะอย่าเหยียบกลับมันไม่วิ่งเออปล่อยคลัตช์ ให้มันข้ามไปจ้ะอย่าขับคาทางนะ อ่ะพอข้ามมาแล้วไหลไวจังเลยทำไงเหยียบคลัตช์
เหยียบคลัตช์เข้าไป
แต่เบรกได้นะแต่เบรกได้ชะลอได้อ่ะคืน คืนค่อยๆคืนต่อเนื่องค่ะต่อเนื่องค่อยๆค่อยๆคืนต่อเนื่อง โอเค นั่นแหละเอาไป ปล่อยคลัตช์ไปต่อจ้ะ เลี้ยงคลัตช์ไว้จ้าเลี้ยงคลัตช์ จ้าไปเปิดสัญญาณไฟขวาขวาว่างเออขวาว่าง โอเค อ่ะปรับหน้ารถให้ตรงจ้ะอย่าออกไปเยอะ มันเบี่ยงออกนิดเดียวเอง
ค่ะ
เอาเยอะเอาเข้าซ้ายเยอะไปป่ะพี่เอาดีๆเร็วๆ
ค่ะค่ะ
เอาสวยๆเออปิดสัญญาณไฟเปลี่ยนเกียร์ เออเอาไป
อยากไปมึงไปเลย
เออเราก็ชิดซ้ายไว้นี่แหละถูกแล้วนะคะเราขับช้านะคะเนี่ยขับช้าชิดซ้ายเอาไว้ค่ะ
เออ เรา
ไม่เป็นไร ชะลอหน่อยจำได้ไหมจำได้ไหมเพนบอกว่าไงคะ
ค่ะ ค่ะ ชะลอถ้ารถสวนกัน
ถ้ารถใหญ่แซงเออรถใหญ่แซงถ้ารถใหญ่แซงให้เราลดความเร็วลง
ชะลอให้เขาไปก่อน
จ้าเขาจะได้แซงเสร็จไวๆเนาะเรามัวแต่เหยียบคันเร่งแข่งเขาเขาก็ไม่เสร็จสักทีตีคู่กับเราอยู่นี่แหละอืม นึกถึงเดี๋ยววันหน้านะพี่ไปขับรถใหญ่อ่ะ <laughs> เออพี่จะแซงอีรถคันนี้ก็แหมรถเราก็บรรทุกหนักไอ้นี่ก็แหมเหยียบคันเร่งแข่งกันเราจังเลยเมื่อไหร่เราจะเข้าได้ อืม อันนี้ก็ตัวอย่างนะคะนี่วันนี้วันสุดท้ายแล้วค่ะวันจบแล้ว เรื่องเลี้ยวนี่ไม่ใช่ปัญหาแล้วนะคะหมายถึงเลี้ยวทางแยก ก็ไปฝึกเอาเพิ่มเติมนะคะเอาพื้นฐานในการขับที่ครูสอนเนี่ย ไปใช้ ใครอยากเรียนที่ถามว่าครูคะค่าเรียนเท่าไหร่คะครูบอกหลายครั้งแล้วนะว่าจะถามอย่างนี้เดี๋ยววันหลังครูจะไม่ตอบเลยนะ ก็บอกมาสิว่าอยู่ที่ไหนลองคิดดูซิเอาใกล้ๆสมมตินะสมมติตอนนี้อยู่สระบุรีเออค่าเรียน เจ็ดพันห้าร้อย อยู่สระบุรีค่าเรียน เจ็ดพันห้าร้อย แล้วถ้าสมมติว่า อ่าไปโคราชจะค่าเรียน เจ็ดพันห้าร้อย ได้ไหมอ่ะลองคิดดูซิอ่ะคิดเอาเบาๆอ่ะเอาคืนคืนมองขวาด้วยเลยเลมองขวานี่ไปไหน
อืมจ้ะ
คืนตรงเดี๋ยวรถชน พี่อย่าหมุนมั่วคืนตรงครูพูดว่าคืนตรงพี่ยังปรับซ้าย พี่ พี่เอาใหม่นะเนี่ยทำไมพี่ต้องอยากชิดซ้ายในเมื่อรถจอดฝั่งซ้าย
จ้ะ
พี่จะให้ทางขวาไปทางเดียวจริงๆเหรอ
จ้ะ
พี่ห่วงขวาแต่พี่ไม่ห่วงซ้ายเลยเหรอ ฮะ เอ๊ะ เลี้ยวมาทำไมจะต้องเอาซ้ายไว้ก่อนเบียดซ้ายไว้ก่อนรถจอดก็ไม่ไม่ดิพี่ แล้วก็จอดให้มันอยู่ในเอาอยู่ในเลนตรงๆดีๆเอาตรงๆไม่เอาซ้ายๆอ่ะ กลัวรถทางขวามาไม่เกี่ยวนะ เออ ใครอยากรู้ว่าค่าเรียนเท่าไหร่แจ้งมาค่ะอยู่ ที่ไหนอย่างเช่นอ๋อเอ่อ อยู่เนินสูงค่ะโคราชอย่างเงี้ยเออบอกครูมา อยู่ราชบุรีค่ะอยู่อยู่โพธารามอย่างเงี้ยบอกครูมาครูจะได้บอกได้นะคะว่าค่าเรียนเท่าไหร่มาถามครูครูคะค่าเรียนเท่าไหร่คะครูไม่ตอบนะเอาไว้อะ ไม่ถามด้วยว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงต้องให้ครูมานั่งถามอีกกว่าจะตอบรู้เรื่อง ถามครูคำเดียวให้ครูตอบได้เลยอ่ะง่ายๆไม่ต้องต่อคำกันยาวอ่ะเออ รถมาก็รอได้นะถ้าไม่มั่นใจอืม ค่าเรียนครูจะบอกว่าค่าเรียนน่ะขึ้นอยู่กับระยะทางที่ครูต้องไปสอนครูอยู่ปทุม ถ้าอยู่ใกล้ๆปทุมอย่างเช่นพี่เขาเนี่ยมันเป็นค่าเรียนมาตรฐานที่อื่นเขาก็คิดเท่านี้ค่ะวันละ สองพันห้าร้อย ก็คือสามวันก็ เจ็ดพันห้าร้อย แต่ถ้าอยู่ไกลกว่านี้ อยู่ที่อื่นน่ะเออแล้วครูต้องขับรถมันอยู่ที่ว่าครูขับรถไปน่ะไกลไหม อย่างเช่นอยู่นนทบุรีเนี่ยครูคิด เก้าพันห้าร้อย ละ แล้วไอ้โพธารามนะครูคิดเท่าไหร่ก็ เก้าพันห้าร้อย ค่ะ ถามว่าระยะทางมันไกลกว่านะ แต่ครูคิดว่าเออบ้านครูอยู่แถวนั้น แต่ครูก็ต้องเดินทางไปอยู่ดีนะ ชะลอชะลอ คืน คืน อย่าลังเลค่ะ เออ ค่อยๆ ค่อยๆจ้ะ ค่อยๆคืน ต่อเนื่องค่ะ ต่อเนื่อง เออ รถต้องตรงเป๊ะๆค่ะ พวงมาลัยตรง ล้อตรง รถตรง ไปต่อ จำเลย เนี่ยแหละ เออ เปิดสัญญาณไฟขวา ถ้าทรงตัวได้แล้วอย่างนี้นะคะ เปิดสัญญาณไฟขวารอว่าง ถ้าว่างออก ไม่ว่างไม่ออก เออ ตั้งลำให้ตรง ปิดสัญญาณไฟ ทำยังไงต่อ เปลี่ยนเกียร์ เออ เก่งมาก ไป ค่าเรียนถ้าทางอีสานเนี่ยหมื่นห้านะคะ หมื่นห้าหมื่นเจ็ดก็อยู่ที่ว่า อีสานตรงไหนของอีสานนะคะ เออ แล้วแต่ว่าอยู่ตรงไหนของอีสาน แต่แถวหนองคายอุดรอย่างเงี้ยหมื่นห้าค่ะที่ครูไป หมื่นห้านี่เรียนกี่วันครูสามวันค่ะ จะว่าจะเจ็ดพันห้าหรือหมื่นห้าก็เรียนสามวันเท่ากันนะคะ มันไม่ได้อยู่ที่ว่าหมื่นห้าเรียนห้าวัน เจ็ดพันห้าเรียนแค่สามวันเนี่ยไม่ใช่ ค่าเรียนขึ้นอยู่กับระยะทาง มันเดินทางไปหนึ่งวันนะกว่าจะถึงอ่ะคุณจะมาคิดเจ็ดพันห้าได้ไง เดินทางไปหนึ่งวัน สอนอีกสามวัน ขับกลับอีกหนึ่งวัน เออ เจ็ดพันห้าได้ไหมไม่ได้ค่ะ ค่าน้ำมันยังไม่พอนะจะค่าที่พักอีก ค่ากินค่าอยู่ค่าเสียเวลาเอาครูอีก ค่าเหนื่อยค่ายา หลายค่าเหลือเกิน ไม่พอนะคะ ถ้าอยู่ใกล้ๆก็โชคดีหน่อย เรียนเท่ากันกับเพื่อนค่ะ แต่ว่าค่าเรียนเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับระยะทาง ว่าครูต้องไปไกลแค่ไหน ไปไกลไม่พอนะบางที่อ่ะ อ่า ที่พักแพงด้วย ครูก็ต้องบวกไปด้วยนะคะ ว่าที่พักมันแพง อย่างมุกดาหารอย่างเงี้ย ที่พักถูกค่ะ สามร้อยห้าสิบนี่หรูหราหมาเห่าเลยนะ มีทุกอย่าง เพราะว่ามุกดาหารเนี่ย เอ่อ ที่พักเยอะมาก เป็นร้อยๆเลย ร้อยๆที่เลย เลือกได้เลย ถ้าห้าร้อยนี่หรูหราหมาเห่ามากไปอีก คือบางที่ครูไปอ่ะ ต่างจังหวัดบางที่นะคะ ห้าร้อยนี่ อื้อหือ ยุงเต็มห้องเลย ห้องก็เก่า ผ้าห่มก็เหม็น มีนะ ห้าร้อยนี่กระจกก็ไม่มีให้ครูสองหน้าก็มี มันแล้วแต่ที่อะค่ะ ค่าเรียนแล้วแต่ว่าให้ครูไปสอนที่ไหน อืม ตรงป้ายจ้า เป็นเกียร์ อ่า มีอีกอย่างหนึ่งที่ครูอยากจะบอกนะคะ ว่าสำหรับคนที่ขับเกียร์ธรรมดานะ พี่น้อยยูเทิร์นเป็นเพราะอะไรรู้ไหม ครูสอนยูเทิร์นแล้วทำได้เป็นเพราะว่า พี่น้อยเลี้ยงคลัตช์เป็นนะ เห็นตอนที่เขาข้ามทางไหม รถเขาค่อยๆข้ามมา ข้ามมาอย่างต่อเนื่องอ่ะ เออ มันยากนะเลี้ยงคลัตช์น่ะ คือเกียร์ธรรมดาครูบอกแล้วว่า คนจะขับเกียร์ธรรมดาเป็น ต้องเลี้ยวเป็นแล้วก็เลี้ยงคลัตช์เป็นคือจบเลย เกียร์เนี่ยไม่ใช่ปัญหาหลัก ไม่ใช่คลัตช์ค่ะ ถ้าคุณอยากขับเกียร์ธรรมดาเป็น คุณต้องเลี้ยงคลัตช์เป็น เพราะคลัตช์เนี่ยต้องเอาไปใช้กับหลาย ๆ อย่างที่มันยากๆ เลี้ยงคลัตช์เป็นถึงสอนถึงสอนยูเทิร์นได้นะ ถ้าใครเลี้ยงคลัตช์ไม่เป็นเวลาเลี้ยวเนี่ยปล่อยคลัตช์ตลอดเลย ปล่อยคลัตช์พุ่ง ปล่อยคลัตช์พุ่ง ครูไม่มีทางจะสอนยูเทิร์นให้ได้นะคะ ไม่สอน เอาชะลอ พี่อย่าไปขับแข่งกับเขาชะลอได้แล้ว เออ
ก็จะรอดูกูนะไอ้นี่
ชะลอ ต้องเลี้ยงคลัตช์ให้เป็น เกียร์ธรรมดาน่ะเวลาครูสอนน่ะเลี้ยงคลัตช์เนี่ยสำคัญมาก ครูบอกว่าอย่าปล่อยก็อย่าปล่อย ไม่ใช่ครูบอกอย่าปล่อยเลี้ยงคลัตช์ไปอยากปล่อย ครูบอกให้คืนปล่อยคลัตช์อย่างเงี้ย เออ ส่วนใหญ่แล้วพี่พี่น้อยไม่ทำนะ สมมติครูบอกให้คืน พี่น้อยก็คืนนะ แต่คืนยังไงแค่นั้นเอง แต่เขาจะไม่ปล่อยคลัตช์มาในระหว่างที่คืนน่ะครูบอกให้เหยียบคลัตช์ไว้นะ เลี้ยงคลัตช์ไว้ คืนเขาก็ทำนะ ถึงได้เป็นไวเป็นง่ายเนี่ย ถึงได้เป็นไวอ่ะ เพราะว่าพี่น้อยทำตามที่ครูบอกเลี้ยงคลัตช์ได้ แต่หลาย ๆ คนนะคะครูบอกให้คืนนู่นปล่อยคลัตช์ปล่อยคลัตช์ให้รถมันพุ่งก่อนแล้วค่อยคืน สรุปครูสอนยูเทิร์นไม่ได้แล้วสอนอะไรที่มันยากกว่าพี่เบียดซ้ายตลอดเลยนะพี่ พี่อย่าไปหลบเข้าซ้ายเพื่อให้รถทางขวาไปก่อนนะมันคนละเลนกันค่ะ อืม เวลาครูสอนอะไรไม่ว่าจะเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้นะคะทำให้ได้อย่างที่ครูสอนไม่ว่าครูสอนอะไรก็ช่าง อย่าไปคิดว่าทำไมสอนอยู่แค่นี้อย่างอื่นทำไมไม่สอนก็พื้นฐานการขับที่ครูสอนยังไม่ได้อะครูก็ไม่สอนอย่างอื่นให้หรอกค่ะ มันเสียเวลาค่ะ มันเปล่าประโยชน์ พื้นฐานการขับที่ครูสอนวันแรกได้หรือยัง ถ้าวันแรกได้ก็เปลี่ยนไปทำอย่างอื่นค่ะชะลออย่าไหลอย่าไหลชะลอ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 ปล่อยเบรกปล่อย ปล่อย ค่อยๆเบรกเบาๆอีกทีนึง เออ นั่นแหละ เอ้า
ตรงไป
พอได้ เอาเปลี่ยนเกียร์ไอเปลี่ยนเกียร์ก่อน ใช้เกียร์หนึ่งข้ามนะคะ มันจะได้มีกำลัง มันจะได้ไม่ดับคากลางถนน เกียร์สองเดี๋ยวดับ ไม่ใช่อะไรหรอก เกียร์สองเลี้ยงเลี้ยงคลัตช์เผลอปล่อยคลัตช์เร็วหน่อยนึงดับคากลางถนนเลยนะ ไป ไม่ดื้อไม่อคติไม่อีโก้สูงนะคะ เรียนกับเฟนเป็นแน่นอน บางคนก็หัวช้านะ ก็ไม่ได้หัวไวนะ หัวช้า แต่ก็ คือค่อยๆขึ้นขึ้นต่อเนื่อง เหยียบคลัตช์ไว้ต่อเนื่อง ขึ้นต่อเนื่อง เออเอาไปต่อ จ้า เปิดสัญญาณไฟขวาค่ะ ตาไว เออ อย่านิ่ง เลี้ยวมาปุ๊บมองขวาเลย ขวาว่างไหมขวาว่างออกขวา เพราะเราเลี้ยวลงมาหลายทาง จ้า โอเค ไป อ่า ตอนเปลี่ยนเกียร์ยังกระตุกอยู่เนาะ เป็นเพราะจังหวะเหยียบคลัตช์ของพี่ไม่ได้นะคะเออ
ค่ะค่ะ จ้าจ้าจ้า
พี่ถอนคันเร่งก่อนแล้วค่อยเหยียบคลัตช์
อ่ะเร็วเร็วเกินไปลนเกินไปจ้า
พี่ต้องเหยียบคลัตช์ก่อนแล้วค่อยถอน
จ้า
คืออย่าถอนคันเร่งก่อนอะพอถอนคันเร่งเสร็จเหยียบคลัตช์เงี้ย
จ้า อืม
แล้วเหยียบช่วงจังหวะที่เหยียบอีก
มันไม่ได้
เออมันก็เลยกระตุก
จ้า
แต่ไม่เป็นไรปรับกันได้นะคะ เรื่องพวกนี้ไปปรับให้มันดีขึ้นค่ะ เดี๋ยวขับคล่องขึ้นก็น่าจะกระตุกน้อยลง แต่บางคนก็กระตุกอยู่งั้นก็มีนะ เพราะไม่เปลี่ยนวิธีการขับนะคะ ถ้าไม่เปลี่ยนเลย ปล่อยให้มันกระตุกอยู่อย่างนั้นก็เป็นอยู่อย่างนั้นสิบปีก็กระตุกค่ะ ขับไม่นิ่ม สังเกตคนขับไม่นิ่งอ่ะจะกระตุกมั่งแหละ จะกระชากมั่งแหละ เบรกหัวทิ่มมั่งแหละ อันนั้นคือเขาขับมาเป็นสิบปีแล้วเขาไม่เปลี่ยนมันก็อยู่อย่างนั้นนะคะ เราอยากขับนิ่มเราก็ต้องไปเปลี่ยนวิธี เปลี่ยนวิธีขับใหม่ให้มันดีกว่าเดิม อืม